สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ มาแล้ว ตามคำเรียกร้อง นะครับ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมารู้สึกว่า 5 ปีมั้ง <laughs> เป็นหมันมานานนะ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับ จะมาทำคลิปให้กับ FC แฟนคลับดูดวงชะตาตามรายสัปดาห์ให้มีความสุข มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับก่อนอื่นขอ จวบโกปีก่อนนะ โอ้โห <laughs> สุดยอดนะ คาเฟอีนวิ่งเข้าเส้นเลือดนะ มีพละกำลังอย่างเต็มที่ใช่ไหม เหมือนกับก่อนหน้านี้ นะ ปี 2 ปีที่อาจารย์พยากรณ์เนี่ย สงครามศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม เนื่องด้วยอิทธิพลดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ นะ มาเจอดาวเกตดาวอังคารนะ ซึ่งอยู่ในดวงชะตาของดวงเมือง นะ สายมูนี่ไงสงครามศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีการสู้รบอิสราเอลปาเลสไตน์ อิรักอิหร่านอะไรก็ว่าไปนะ ในเรื่องของภัยสงครามเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวมันจะเบาลงดีขึ้นหลังเมษา นะ หลังเมษาไปแล้วจะดีขึ้น นะครับ มันไม่เหมือนกับสงครามรัสเซียยูเครนไม่ใช่นะ มันจะเป็นจุดๆนะครับ ถ้าที่ไหนมีความขัดแย้งก็เรื่องของเขานะ ในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจโลกนะครับ พฤหัสบดีเข้าสู่ ราศีพฤษภเนี่ย ในภพของกดุมภะดวงชะตาดวงโลกดวงเมืองเนี่ย นะ ก็มาเจอกับดาวมฤตยูนะครับ เศรษฐกิจโลกจะมีเกณฑ์การปรับตัวที่ดีขึ้น ปรับตัวที่ดีขึ้น ใครก็จะสู้รบตบมือก็ช่างเขา เศรษฐกิจมันก็จะมีปัญหาในช่วงในแถวนั้นแถบนั้นนะครับ แต่เศรษฐกิจเอเชีย เศรษฐกิจที่อื่น ถ้าไม่ได้มีความขัดแย้งนะครับ ในเรื่องของการค้าเนี่ยจะมีอย่างเต็มที่ และหลายประเทศเนี่ยเขาก็มีสติปัญญาความรู้มากยิ่งขึ้น สงครามไม่ใช่ทางออก เขาก็ไม่อยากไปยุ่งในเรื่องของความขัดแย้งนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะไป กัดกันอย่างไรก็แล้วแต่ก็นั่นไปนะครับ รวมถึงในเรื่องของประเทศไทย เศรษฐกิจประเทศไทยจะดีมากๆ ไม่ต้องห่วง เงินทองจะไหลมาเทมาเพราะดาวพฤหัสบดีหลังวันเกิดดวงชะตาเมืองสงกรานต์เนี่ย 21 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย นะครับ ดาวพฤหัสจะเป็นมนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยจะเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของทั่วโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนผิวขาว ขาวเหลือง เขียวไม่ใช่นั่นโดนกระทืบนะ แล้วก็ ทางประเทศยุโรปนู่นนี่นั่นฝรั่งมาหมดจีนเจิญมาหมด นะครับในเรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจก็จะมีมากขึ้นนะครับประสบความสำเร็จเงินทองเข้าไหลเข้าประเทศไทยเป็นอย่างมากทั้งส่งออกท่องเที่ยวมีมาแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นคุณฟังไว้เลยอาจารย์พูดรวมให้นะครับเสร็จสับใครได้ฟังคลิปนี้คุณจะมีกำลังใจที่จะต่อสู้ในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับใครเป็นเจ้าหนี้ยกมือขึ้น ใครเป็นเจ้าหนี้ยกมือขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหนี้ ค่าบ้านค่ารถค่านู่นนี่นั่นสารพัดหนี้สารพัดหนี้นะ พอหลังเมษาไปแล้วเจ้าหนี้มีโอกาสได้เงินครบเต็มตามจำนวน และมีโอกาสได้เงินหลายช่องทางนะครับมีเวลา2ปี นะคุณจะได้หนี้สินคืนประสบความสำเร็จทั้ง12ราศีในดวงชะตาส่วนลูกหนี้คุณก็จะมีรายได้มีเงิน ก็ไปจ่ายเจ้าหนี้คืนได้เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มนับนะครับไม่ว่าคุณจะมีหนี้ขนาดไหน จะกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านเอาง่ายๆต่อให้มีหนี้เป็นล้าน คุณจะได้หนี้คืนหมดภายใน2ปีนะครับเพราะลูกหนี้จะมีเงินจ่ายคืนคุณอันนี้แน่นอนเลยต้องเริ่มนับหลังเมษานะครับหลังพฤหัสบดีย้าย และคุณเนี่ยจะเริ่มมีรายได้มีเงินมีทองเข้ามามากขึ้นประสบผลความสำเร็จคุณจะมีความแฮปปี้ทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ประสบความสำเร็จนะครับนะอันนี้ถือว่าน้ำจิ้มนะครับมี FC แฟนคลับหลายคนเนี่ยนะครับมาใช้บริการดูดวงชะตารายปีกับอาจารย์เนี่ยสุดยอดปรึกษาธุรกิจ นะครับมีทั้งข้าราชการนักธุรกิจนู่นนี่นั่นเนี่ยนะตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับแล้วคุณจะได้รับรู้ข้อมูลคำพยากรณ์การดูดวงชะตาเนี่ยอย่างเจาะลึก เป็นวันเลยบอกให้คุณรู้ด้วยว่าวันไหนช่วงไหน นะครับไม่เหมือนที่อื่นนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าคุ้มสุดยอดมากคุณจะประสบความสำเร็จนะครับทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภมีความมั่งคั่งร่ำรวยมีเงินเป็นล้านๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูพูดถึงในเรื่องของดวงชะตารายสัปดาห์นะครับก็คือช่วงตั้งแต่1กุมภาพันธ์จนถึง15กุมภาพันธ์ประมาณนี้นะครับในดวงชะตาชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงชะตาในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยดาวประจำตัวก็จะเดินหน้าย้ายราศีเนี่ยนะครับวันที่5กุมภาพันธ์67นะครับเวลา 8:17 น.ดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับ คุณจะพบช่องทางโอกาสลู่ทางใหม่ๆ ที่ดีนะครับช่วงนี้เพื่อนเยอะสังคมจัดมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสาร นะครับถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีเพราะตำแหน่งก็เป็นมหาอุดแล้วก็เป็นกีตะอุดมเกณฑ์ นะครับคุณจะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร ในดวงชะตาแล้วก็มีหน้ามีตาในสังคม นะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยอาลีสหัชชะอุปสรรคปัญหาก็มีเหมือนกันนะครับในเรื่องของสังคมที่คุณคบหาสมาคมอยู่แต่ชาวราศีพิจิกคุณก็สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้เป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับแล้วมันก็จะมีดวงดาวต่างๆย้ายตามมาก็จะมีดาวศุกร์ ดาวคู่ครองนะครับดาวเจริญวินาศต่อมาก็อาทิตย์เรื่องงาน ดาวการงานก็ดาวพุธก็เดินหน้าเสิร์ชเนี่ย นะครับก็จะมาอยู่ในภพสหัชชะแล้วก็ไปอยู่ในภพพันธุนะคือดวงชะตาของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงาน นะครับบางคนจะเอางานหรือ สิ่งที่คุณรับผิดชอบเนี่ยกลับมาทำที่บ้าน นะครับและอิทธิพลดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะ ก็จะร่วมกับดาวพระพุธในดวงชะตาของคุณเพราะฉะนั้นส่งผลในเรื่องของวิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดีนะครับชาวราศีพิจิกคุณจะนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์ติดต่อกับ เรื่องงานติดต่อกับแบงก์นู่นนี่นั่นยื่นกู้ต่างๆบอกได้เลยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับการงานสิ่งที่คุณคิดจะทำเนี่ยก็ราบรื่นนะครับเป็นไปได้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่ผ่านมาหรืออุปสรรคในตอนนี้ที่คนได้พบเจออยู่บอกได้เลยนะครับคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆนี้เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่อาจจะต้องรอคอยเวลาสักนิดหนึ่งแต่แสงสว่างก็จะมีเข้าสู่ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างดีดวงชะตาของคุณมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินหลายคนก็ได้รับในเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเข้ามาบางคนก็ได้รับมรดกไง ชาวราศีพิจิกเนี่ยพันธุปุตตะคุณมีโอกาสได้บ้านใหม่รถใหม่ทรัพย์สินใหม่ๆอยู่แล้วมีหลายคนก็บอกมาว่าได้รับทรัพย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้คุณโชคดีนะชาวราศีพิจิก นะครับส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยถือว่าคุณจะมีความสุขนะเป็นอย่างดีนะครับและในช่วง15วันนี้คุณมีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะครับในเรื่องของการเงินว่าตกลงคุณจะลงทุนหรือไม่นะครับคุณอาจจะมีความสับสนอยู่บ้างนะครับในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองนะครับแต่คุณก็จะมีโอกาสที่ดีนะบางคนก็อาจจะจ่ายเงินในเรื่องของการซื้อความสุขใส่ตัวก็ได้ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะถ้าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเนี่ยความรักก็ถือว่าดำเนินไปได้ด้วยดี นะครับอาจจะช่วยสร้างช่วยคิดช่วยทำนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆดวงชะตาบางคนก็มีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกนะครับแต่ถ้าดวงชะตาใครยังเป็นคนโสดอยู่อาจจะมีอุปสรรคเนื่องด้วยผู้ใหญ่ นะครับหรือมือที่3คอยขัดขวางในเรื่องของความรักชาวราศีพิจิกในช่วงเวลานี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักนะเพราะดาวพฤหัสบดีคุณยังเป็นอริอยู่นะถ้าใช้ดีจริงๆเลยเนี่ยนะครับพูดคุย ติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเป็นอย่างดีก็ต้องหลังเมษาเป็นต้นไป ถ้าใครยังไม่มีคู่คุณก็มีโอกาสที่จะมีคู่นะครับ หรือถ้าคุณเคยคบหากันไปแล้วแล้วเลิกลาหย่าร้างกันไปหรือทะเลาะกันเนี้ยก็มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันคนละเก่าก็มีโอกาสกลับมาในช่วงนี้1ปีของชาวราศีพิจิกนะครับ โอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตานะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ